วันนี้เราจะมาทำเค้กไข่ไต้หวันทานกันนะคะ ก็มาดูส่วนผสม จะมีไข่แดงค่ะ อันนี้จะเป็นไข่ไก่นะคะ เราจะเน้นไข่สดนะคะ พยายามหาไข่สดมาทำนะคะ จะอร่อยกว่า จะหอมกว่านะคะ แล้วก็นมสดจืดนะคะ แล้วก็แป้งเค้กค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งเค้ก น้ำมันนะคะ นี่เป็นน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชชนิดใดก็ได้นะคะ ยกเว้นน้ำมันปาล์ม เพราะว่าน้ำมันปาล์มนี้จะทำให้มีกลิ่นหืนนะคะ แล้วก็นี่เป็นผงวานิลา ถ้าเราไม่มีก็ใช้ชนิดน้ำนะคะ ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราใช้ไข่สดมากๆนี่ไม่ต้องใช้กลิ่นวานิลาเลยนะคะ คือจะหอมหอมไข่ไก่มากเลยอะค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ ที่เราจะนำเขาไปตีด้วยเข้าด้วยกันนะคะ จะมีไข่ขาวของไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายปกตินะคะได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ เรานำน้ำมันพืชนะคะมาอุ่น หรือเราจะนำเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ แค่พอเขาร้อนๆนิดนึงอะค่ะ ไม่ถึงกับร้อนจัดมากนะคะ นำแป้งเค้กนะคะ มาล่อน แล้วก็เกลือป่นนะคะ แล้วก็วานิลา ล่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆนะคะ ตะล่อมให้แป้งกับน้ำมันของเรานะคะ เขาเข้ากัน โอเคนะคะ พอเราดูแล้วว่านะคะ ส่วนผสมของแป้งของเราเขาเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มี เขาเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ จะต้องไม่ร้อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่นมสดลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ตะล่อมให้เขาเข้ากัน พอแป้งของเรากับส่วนผสมของนมเราเข้ากันดีเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ไข่แดงลงไปเลย ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ผสมให้เขาเข้ากันค่ะ ส่วนของแป้งเราก่อนที่เราจะใส่ไข่นี้ต้องไม่ร้อนแล้วนะคะ ส่วนของแป้งของเราจะต้องเย็นแล้ว ไม่งั้นไข่ที่เราใส่ลงไปเขาจะสุกนะคะ ก็เดี๋ยวเราผสมให้เขาเข้ากันก่อน โอเคนะคะ พอส่วนของแป้งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ เข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้นะคะ แล้วไปทำส่วนของไข่ขาวกันต่อค่ะ เราจะตีไข่ขาวของเราให้เขาเกิดฟองหยาบก่อนนะคะ ก็ใช้สปีดกลางนะคะ ตีให้จนกระทั่งเกิดฟองละเอียดค่ะ พอไข่ของเราเขาเกิดฟองละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาทยอยใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แบ่งออกประมาณ 3 ครั้งนะคะ โอเคนะคะ พอเราตีจนกระทั่งเขาตั้งยอดประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ นำไข่ขาวของเรานะคะ มาใส่นะคะ แบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ ใส่ส่วนที่1ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆผสมนะคะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ โอเคนะคะ พอเราผสมเขาเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งใส่ อีก1ส่วนนะคะ และเหลือไว้1ส่วนนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ เบาๆมือ โอเคนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนที่3ลงไปนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ โอเค ตะล่อมให้เข้ากันเลยค่ะ โอเคนะคะ ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปอบเลยค่ะ ถาดที่เราจะนำอบนะคะ8คูณ8นิ้วนะคะ สูงประมาณ2นิ้วนะคะ ก็รองด้วยกระดาษไข เขาก็จะเต็มประมาณนี้นะคะ อาจจะฟูขึ้นมาหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเคาะๆนะคะ โอเค เตรียมนำไปอบนะคะ เราจะอบด้วยนะคะ อบหม้อลมร้อนนะคะ ใช้เวลา 40 นาที ไฟ 130 ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เค้กของเรานะคะก็อบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ 40 นาทีนะคะ เราก็นำออกมาแล้วก็เอาออกมาจากพิมพ์นะคะ แล้วค่อยนำมาอบต่ออีก 10 นาทีนะคะ โดยที่เอาออกมาจากพิมพ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะว่าเขาสุกกันหรือยัง เดี๋ยวออกมาจากหม้ออบนะคะ โอเคนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีของเหลวติดขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าสุกนะคะ โอเค แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยนำมาตัดค่ะ โอเคนะคะ เราจะนำเค้กของเรามาตัดนะคะ ก็ตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวตัดเป็น3 นะคะ 3 แถว เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูเค้กของเราค่ะ นะคะ น่ารับประทานมากนะคะ แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ